สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทั้งของเสี่ยบี้ครับ มื้อนี้ครับแจ้งยอดแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี พลังเงียบนะครับมื้อนี้ครับ นี่ยอดนี่ครับ ยอดทั้งหมดนะครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะครับ มื้อนี้ กำนันกันชัยครับ ร่วมกับ สารวัตรเสี่ยบี้ครับ ร่วมกับธนดลช่องยืนหนึ่งครับ ซอยกันนะครับ อ่า ซอยกันนะครับ จะคล้องพวงมาลัยนะครับ วันที่
ยี่สิบสี่
เอื้อยจินตรานะครับ มา featuring บนเวทีในกลุ่มปิดกับลูกสาวนะครับ ครับ ผลงานที่ featuring กันนะครับ ผลงานใหม่ ชื่อเพลงยังก็บ่สมฮัก
สร้างบ่สม
สร้างบ่สมฮักนะครับ
สร้าง
สีข้องมือนั่นแหละครับ ตอนนี้ยอดได้ซ้ำนี้แหละครับพี่น้องครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย พรุ่งนี้เราจะสู้กันอีกรอบหนึ่ง จนถึงวันที่คล้องนะครับ
ว่าเพิ่นว่า เอมี่ก็เล่นให้พะนะ
อ่า
แต่มันมันเว้าเป็นอีน้อย
วันนี้
เป็นว่าจะว่า
เว้าเป็น
เออว่าเป็นได้เดี๋ยวนี้
เออ
เก่งเหรอได้เดี๋ยวนี้
อ่า
จักหูจักบ่ฮู้ว่ามีเงิน
อ่า
หูบ่บุ
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้มันเก่งขึ้นเนาะ หูจักเว้าเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ
เว้าเป็น บ่มีเงินโน่นนี่นั่น
เพิ่นบอกว่า อ่า เพิ่นบอกว่า เอ็ม วี สิไปเล่นให้อีพอฟรี ใส่พอคักแล้วว่าซั่น ใส่พอหลายแล้วว่าซั่น
เลิศ
เอา จ่ายหยัง จ่ายค่า เอ็ม วี อ่ะ
บ่มีปัญหา
พ่อเฮ็ดให้ขนาดนี้
บ่มีปัญหาดอกลูกพ่อจ่ายเอง
เออ
แต่ว่ามึงอย่าเอาค่าตัวพ่อ
<laughs>
อ้าว พ่อค่าตัวทั้งลูกเนาะจ่ายค่าเอมมี่เองพอ
อ่า เออ เพิ่นสิ
เล่นไทยเล่นไทย
ต้องไปเล่นให้ทั้งครอบครัวครับ อ่า
ผมเขากล่องแล้วเนี่ย
ต้องเอาโดโดไปนำบ่บัดนี้ <laughs> เออ
ค่อยเอาอัน
บัดนี้แม่หน่อยครับเพิ่นมื้ออื่นขอกำลังใจแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาเด้ออีหล่าสิไปใส่เสียงครับ เออขอกำลังใจจากแฟนคลับ เอฟ ซี เฮา
อันนั้นแม่กุ้ง แม่กุ้งไปเอามาเปลี่ยนเลย
ตอนนี้กำลังเฮ็ดพวงมาลัยครับ ของธนาดล
ได้
อ๋อก็เอาไปเปลี่ยนเอาก็ได้ว่าก่อนจะได้ไปเคลียร์สต็อกอยู่คุณ
แต่ว่ามื้ออื่นนี่ครับ เข้าสิสู่กันต่อนะครับ ให้ถึง สองแสน ตามที่อีหลาขอนะครับ พี่น้องครับ มารอติดตามแล้วกันครับ ว่ามื้ออื่น เขาจะถึงยอดบ่นะครับ สำหรับยอดมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ จาก พี่บ่าวศักดิ์ฮอลแลนด์นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่ขาดไปบ่ได้เลย คุณดวงฤดีนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่เป็นผู้รักผู้ใหญ่ ที่ เอฟ ซี พลังเงียบนะครับให้การนับถือหรือว่าเคารพหรือว่าแต่งตั้งเป็นประธานใหญ่เลยก็ว่าได้ พี่อีเตอร์ครับขอบคุณมากนะครับ กับยอดของพี่อีเตอร์ที่มอบให้เรานะครับ ทุกเกือบทุกวันก็ว่าได้นะครับ จนยอดตอนนี้สิถึงสองแสนแล้วครับขาดอีกนิดเดียว
พี่เตอร์นะจ๊ะเด้
อ่า
อขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้
ขอบคุณพี่เตอร์เนาะ
อขอให้พี่เตอร์
เป็นกำลังหลักทุกวันเลยนะแม่หน่อย
จ้ะ ขอให้พ่อ
และมื้อนี้พิเศษพี่รุ่งก็ดีเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่นไว้ครับอุ๋งอิ๋งว่าให้ขายที่ใด
จ้ะ แม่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 ดุลฤดีบ่
ดวงหรือดี
ดวงฤดีขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้
เพิ่นบอกเพิ่นขายที่ใดเพิ่นสิโอนให้ สามหมื่น
อ
ว่าซั่นเพิ่นโอนมาอีหลี โอ้สุดยอดเลย
ขอบคุณหลายๆจ้า
ครับนี่ขอบคุณจากแม่หน่อยครับ
มากินลูกชิ้น
เอ้า
ผมเป็นคนขาน
โอ้
มีคุณโตไง
ตอนนี้แต่งพ่อแล้วจะแต่งแม่มันบอก ตอนนี้เป็นพ่อ แล้วต่อไปก็จะเป็นแม่
แต่เสาแบกไว้ยัง
เอาพี่น้องครับ ติดตามครับ นี่ครับโอ้มารอออดิชั่นนะครับรอบอสโจอยู่ น้องๆรุ่นใหม่ ไฟแรง มารอออดิชั่นนะครับ โอ้ ผู้ใดน้องลานี่บ่ อ๋อน้องอ๋อน้องสาวครับผม ก็จะมารอออดิชั่นครับมารอติดตามแล้วกันครับ
นะจ๊ะเด้อลูกลูกครับเป็นกำลังใจให้ทุกคน
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยหุ่นผอมลงไปเยอะเลยนี่อีหลีพ่อบอกอีหลี
หนูก็รู้สึกว่าหนูอ้วนขึ้น
บอบอหนูผอมลงไปเยอะเลย เออหุ่นดีเริ่มดีแล้ว
บ่บ่หิวข้าวแล้วล่ะค่ะอิ่มอกอิ่มใจแล้ว
<laughs> มันไม่เป็นไรกินอีกนะ ไม่ได้พอหนาพอตากันหลายมือ
ได้ของใหม่มา
ฮะ
ได้ของใหม่มา
เออเดี๋ยวไปทุ่มนั่งอยู่ไหน
ทางรถนั่นล่ะ
โอเค ตลกกำลังจะขึ้นครับพี่น้องครับโอ้ย เอาไปเบิ่งก่อนว่า หนางาน คนหลายปานไหน
ผู้ใดล่ะ
ตลกกำลังขึ้น
เอาทำได้ยกได้ดิ
คนหลายเกิน
เออมันมาเลี้ยงข้างเขา
ไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ
เลี้ยงข้างน้อย
ตายจ่อยขาไม่มี
โอ้ย
เดินใหญ่ไปเลยกระเต็มเนาะห้าสุกเลย ให้มันเก็บบัตรสิไหลสิบ่เหรอ
โอ้ยเก็บเงินได้เป็นล้านหมดแล้วครับ
อุ้ยนมัสการพระเข้าจุน
คนเลย
คุณเจ้า
เด้อ
โอ้สะออนอีหลี
อุ้ยเพิ่นสลองอันเอียงเกาะ
ซาร่าซาร่า
ศาลา
พี่น้อง
หลัง
เอียงฟ้า
หลายครับ
ใหญ่หลังงาม
ฟ้าอู้ศาลาเพิ่นกับบ่แม่นธรรมดาดิ
เป็นแบบไหน
เป็นแบบเอียงเกาะละศาลาทรงเหนียเหนียแม่ภาคเหนียงามงาม
เจ้
คือข่อยย่างเข้าไป
เป็นจังไหน
ไปอาบน้ำอยู่พุ่นละ
เป็นจังไหนบัดนี้
เพราะว่าอาบอยู่ข้างหลังบ่ได้
เป็นหยัง
เอาเอาถังน้ำมาน้ำเต็มจนจนอยู่
สะออนสะออนพี่น้องเอ้ย
ปาด
คือเจ้าภาพจะเป็นดีให้
บ่อยากเชื่อว่าพี่น้องสิหลายปานนี้
ดีให้ดีขาด
น้ำเต็มถังเอเลยแต่ว่าผมบ่เอาขันมาให้
จ้ะ
อาญะเลยครับ
เอาเพิ่นก็เสียว่าหมอลำมีขันนี่ล่ะ
เออ ก็เจ้าว่า
สวัสดี เอฟซีสาวน้อย
เออก็เลยไปพุ่น
เป็นจังไหนบัดนี้
ไปพุ่นฮอดบ่ได้อาบ
คือสิบ่ได้อาบ
น้ำบ่ไหล
ห่วย
เอาแต่ตะกี้บ่แม่นธรรมดาได้ก็ ป๋าจากอันนายกอบตแล้วไปได้ผัวผู้ใหญ่บ้านอีก
ได้ผัวอีก
เออ
ผัวผู้ใดล่ะ
บัตรบัตรบุ้งแก้ว
โอ้แล้วเที่ยวตี
เอาบ่
ฮะ
ผัวไปเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ชื่อว่าจังไหนล่ะบัดนี้
ชื่อหนุ่ม
ผู้ใหญ่หยังก่อ
พ่อใหญ่หนุ่มบ้านบุ้งประแดกแม่ โอ้บ้านบุ้งแก้ว
เอาคือว่าบุ้งประแดก
ขันเอิ้นบุ้งประแดกแตกไปตะสุนนองพี่อ่ะ
ไปหยังหาปลาไหลติ
เพิ่น เพิ่นเฮ็ดประแดกตัว
โอ้
เดี๋ยวสิพี่สิไป
แล้วเอง
เจ้าจะมันหูจักเมิดทุกบ้านนะเจ้
ถ่ายรูปให้บอสโจ้กัน พี่น้อง
ไว้แถวบ้านข่อยเรื่องหนึ่ง
สะออนหลาย
เอาเจ้าอยู่แถวนี้น้ำติ
สิไปถ่ายเพิ่นสักสองมุมครับ
เอ้ยสีบุญเลี้ยงบ้านข่อยคักๆเลยนี่
โอ้คนดังเนาะ
สุดเล่นเลยติ ใส่
พ่อคนดังด้วยนี่
ไหนพี่น้องที่เรียก
โอ้ครับพี่น้องครับ
เอาก็เป็นสีบุญเลี้ยงสิ
เดี๋ยวยังไปถ่ายรูปให้บอสโจ้กันครับว่าโอ้พี่น้องหลายแห่ง
เอาพี่น้องสีบุญเลี้ยงอะไรเอาเสียงน้องสีบุญเลี้ยงนะ โอ้ยแม่ตายอยู่
โอ้
เอาขอเสียงเลี้ยง
แต่มันเก็บบัตรนี่ได้เป็นล้านเหมือนกันครับนี่
เอาตั้งคุณตั้งผมเลี้ยงนะ
คนหลายดี
ใส่โซน้ำขาวใส่เอา
คนมามาเราบ้านไกล
บ่มาเพิ่นไก่
อาพี่น้องเชียงบุญละ
บ่มา
เนี่ยอาพี่น้องบ้านบุ้งแก้วบ้านผัวเก่าอะไรเอา
ใส่บุ้งแก้วไว้ใส่
บ้านบุ้งแก้วบุ้งแก้ว
นี่ยุดแจนี่
เอาห้องเงี้ยห้อง ฝากความไปหาบ้านบุ้งแก้วเนี่ย
ฝากว่าจังไหน
จ้างในหมอลำหาเบิ่งแต่บ้านอื่นหลาย
เดี๋ยวกูสิเป็นเจ้าภาพเอง
หยอกซื่อๆเพิ่นเพิ่นมาจ้างเลยดิ
จ้างแล้ว
แต่ว่าเฮาบ่มีมือวาง อู
เออขันบ่มีมือฝากในเด้อสันเด้อไอเด้อวงสองหัวหน้ากำลังเห็นวงสองวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาจะเปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ศิลปินถ่ายที่หลังเวทีเต็มมือตึงไว้นี่เอา
้ วงไหน เอา โอ้ยอย่าสักคุยอย่าสักคุยเลยต่อ
เอามาคุยสิไปมิตรวัยรุ่นครับ
วงสองขนาดไหนเดี๋ยวนี้
เอาสาวน้อยลำเพลินโชว์
เอาอันนี้สาวน้อยเป็นวันแพง
เพชรบ้านแพงในวงแรกครับวงที่สองในเวทีเราพอพึงเสียงคือกันปัดทุกอย่างทุกแนว
อันนี้หมอลำเพลินเงินล้าน
ใช่
ขันสาวน้อยลำเพลินโซสิบ่เป็นลำเพลินเงินดิจิตอลสิบ่
เอ้ย นายดอน
อย่าบอกท่านนี่ลูกกูเจ็บใจเท่าปานนี้ยังไม่ทันได้อยู่
ตัวหน้าตัวหลังจะเป็นแม่มสั้นไหน
หมอนิ่งหมอนิ่ง หมอนิ่ง
บ่ได้จักเทีย
อย่าบอกปืนแห้ง
อู้สวัสดีพ่อลุงตุน
เอาลูกต้นบ้านจิเขาพูดงามก็อย่างนี้แม่
ป้า กระเทยจะได้จะมายื่นแต่บาทนี่
เอาแล้วซื้อมาได้ก็เย่
ไอ้ตุน
แค่นี้เดียว
ไปแล้วธนาดลไปแล้ว
ตลกเก่าลุงที่ว่า
นี่นะ
เออ เขาปนได้กับโบโล
เวนปีมอร์นิ่งครับ มากับโอ
อ้าโอ้ยจะเขียนอะไรทอกันเบ้ายอกันน่ะ
ไม่เร็วขนาดเลย
อาดหน้าไม่ยึงสิในโคตรจะเอาข่อยให้เจ้าขึ้น
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
เอาไหมนั่นกูว่าเลยตัว
ทางช่องซีบีครับดัน
เจ๊ยัง
เอามาร้อยหนึ่งมันคือเขาไปขอน้ำข่อยขึ้นสี่ร้อยพุ่น
ให้ถึงแสน subscribe ครับ คลิปนี้ฝากไว้สำนี้เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ
ใช่ล่ะ
อยู่ดีอยู่ดีมีแห้งบ่
น้องน้องอะไรนะน้องไอซ์
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ